สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์นำแม่มิลาพี่น้อง ของวันที่ 29 เพิ่นออก 238 11 ล่างเนาะจ้ะเนาะ 38 บน 11 ล่าง ของแม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ ของวันที่ 29 นี่บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เอามาลุ้นต่อของวันที่ 30 กันจ้ะพี่น้อง อันนี้วันนี้สูตรหลุดนะจ้ะเด้อ เข้ามาทุกวันเนาะจ้ะเนาะ เข้าบนเข้าล่าง วันนี้สูตรหลุดไป เอามาลุ้นต่อของวันที่ 30 เนาะจ้ะเนาะ เลขเพิ่นออกจังซี่ นี่สูตรคำนวณบนนะจ้ะเด้อ สูตรคำนวณบน อันนี้สูตรคำนวณล่าง แม่มิลาจะจับคู่ให้ บน หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 1 ได้ 9 ได้ 0 นะจ๊ะเด้อ 1 ได้ 9 ได้ 0 เป็นหลัก 10 หลักหน่วยได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 ได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 เลขงามงามพี่น้อง บ่รู้ว่าจะมาบ่ได้จ้ะเด้อ อันนี้สูตรคำนวณบนนะจ๊ะเนาะ สูตรคำนวณล่างจ้ะ หลัก 10 ชนจ้ะ หลัก 10 ชนพี่น้อง เลขงามได้มื้อนี้ หลัก 10 ชนได้ 1 ได้ 2 เป็นหลัก 10 ว่าซั่น หลักหน่วย 4 5 6 จ้ะ 4 5 6 ลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สูตรคำนวณล่างจ้ะ ของลาวสตาร์เพิ่นสิออกเวลา 15 นาฬิกาเนาะจ้ะเนาะ 15 นาฬิกาจุด 45 นาทีจังซี่ล่ะ เพิ่นออกเวลานี่เนาะจ้ะเนาะ ลุ้นเบิ่ง แต่ว่าฮานอยเข้าดีดีเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปชมฮานอยเบิ่ง แม่มิลาจะเอาลงให้ดอก เอาลาวสตาร์ลงก่อนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สายเด้อจ้ะเด้อ แม่มิลายากก็คือสายๆ แบบนี้ล่ะจ้ะ 19 จ้ะ ตัวชอบ 19 10 09 00 09 00 พี่น้องชอบก็จัดเด้อจ้ะเด้อ นี่คือหลัก 10 ได้ 1 ได้ 9 ได้ 0 หลักหน่วยได้ 9 ได้ 0 ได้ 1 ว่าซั่น อันนี้สูตรคำนวณล่างจ้ะ 14 16 เอาตัวชอบไหมพี่น้อง แม่มิลาชอบแบบนี้ 25 26 25 26 วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูด ลืมเบิ่งแต่กระดาษอยู่ในกล่องบ่เนาะพี่น้องเนาะ จะหลุดออกจากตรงนี้ วิ่งรูดบนล่าง อยู่ที่ 1 นะจ๊ะเด้อ 1 กับ 0 ละ มัก 1 กับ 0 ตัวนี้ก็ 1 กับ 0 แม่มิลาจัดแบบนี้ เอาลุ้นเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ว่าของลาวสตาร์ บ่าย 3 45 นาที สิมาบ่เนาะจ๊ะเนาะ แม่มิลาสิจัดสามตัวไว้ลุ้นนะจ๊ะเด้อ จัดสามตัวไว้ลุ้น 190 190 11 ออกแล้วเนาะจ๊ะเนาะ 900 900 นี่ลุ้นเบิ่งสามตัว แม่มิลาจัดไว้ให้ชมให้ลุ้นนะจ๊ะเด้อ บ่มักเฮาก็บ่ซื้อ บ่เป็นหยังเนาะจ๊ะเนาะ เอาประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะ ขอเฮงปังๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า